สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ คลิปนี้แต้วพามาชมบ้านเดี่ยวบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ วิวเขาสวยๆเลยค่ะทุกคน เจ้าของขายในราคา สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ เริ่มจากถนนทางเข้าบ้านเลยนะคะ เข้ามาจากถนนหลักเส้นไปโรงเรียนนายร้อยจปรประตูสองเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หน้าบ้านกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน เจ้าของมีปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะคะ หน้าบ้านทางนี้นะคะ หันไปทางทิศตะวันออกค่ะ หันมองเห็นวิวเขาสวยๆชัดมากๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในกันค่ะ เปิดประตูรั้วเข้ามานะคะ ด้านในบริเวณด้านหน้าของบ้าน เจ้าของก็ปูพื้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลายหินอ่อนสวยๆเลยค่ะ โรงจอดรถเราสามารถจอดได้ถึงสองคันเลยนะคะ ด้านหน้าบ้านก็สามารถจอดได้ค่ะ ด้านข้างฝั่งทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ลูกค้าจะมาปลูกต้นไม้หรือทำสวนหย่อมสวนดอกไม้น่ารักน่ารักนั่งเล่นได้เลยค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือนะคะ เจ้าของก็ปูพื้นปูหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีปลูกต้นมะม่วงไว้ด้วยค่ะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะค่ะ ฝั่งทางด้านขวาค่ะ ไปค่ะ เราไปชมบริเวณด้านในของตัวบ้านกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ด้านหน้าบ้านมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยค่ะทุกคน เป็นเขาชื่อว่าเขาฝาละมีนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ แต้วพาชมพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เป็น slope ลงไปขึ้นได้ง่ายๆเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปชมด้านในของตัวบ้านกันค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโซนบริเวณห้องรับแขกค่ะ จากหน้าประตูหน้าบ้านนะคะ มองเห็นเขาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูห้องนอนห้องที่สองกันนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นห้องนอนห้องที่สามค่ะ ทางด้านขวามือของแต้วนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูโซนบริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีห้องน้ำค่ะ แล้วก็โซนไว้สำหรับทำบาร์ครัวค่ะ ทางด้านนี้เราก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่นะคะ สามารถทำเป็นห้องเก็บของได้ค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ภายในบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีประตูเปิดออกไปด้านหลังของบ้านได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งมีประตูเปิดออกไปได้ค่ะ ที่ด้านหลังของบ้าน พื้นที่ด้านหลังของบ้านยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะทุกคน พื้นที่ด้านหลังของบ้านยังเหลืออีกเยอะนะคะทุกคน เราสามารถต่อเติมทำเป็นครัวไทยได้ค่ะ หรือว่าเราจะปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ ตรงที่เต้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน หันมองไปจากทางด้านหลังของบ้าน มองเห็นวิวเขาด้วยค่ะ หน้าบ้านมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยค่ะทุกคน ลูกค้าท่านไหนสนใจนะแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกสร้างใหม่นะคะทุกคน ใกล้กับโรงเรียนนายร้อยจปรมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ สอง กิโลเมตรก็ถึงโรงเรียนนายร้อยจปรแล้วนะคะ ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายก โลตัสแมคโครประมาณ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกา แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรค่ะ ใกล้กรุงเทพนิดเดียว เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ เพิ่มเติมท้ายคลิปค่ะทุกคน ฝั่งทางด้านขวาของตัวบ้านนะคะ มีบ่อน้ำอยู่ค่ะ ซึ่งบ่อน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำสาธารณะนะคะ เจ้าของใหม่มาสามารถเจาะกำแพงทำศาลาริมน้ำนั่งเล่นได้เลยค่ะ แต่ว่าเราทำยื่นไปในบ่อน้ำไม่ได้นะคะ ทำริมๆในพื้นที่ของตัวเราเองค่ะ สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แต้วฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ บ้านหลังนี้แต้วฝากไปด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ เจ้าของขายในราคา สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนต้องการจะใช้บริการสินเชื่อธนาคาร แต้วก็มีบริการพายื่นสินเชื่อด้วยค่ะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ